แต่งงานกันมาสามปี พวกเรามีแต่ทะเลาะกัน
แกไม่อยากกลับบ้าน เพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผัวที่ไม่เอาไหนไม่ได้เรื่องใช่หรือเปล่า ก็แสดงความรู้สึกกับเมียแกบ้าง ไม่ทำให้แกดูอ่อนแอหรอกนะ
จูจีกันก็เป็นวิธีแสดงความรู้สึกของเธออย่างหนึ่งนะ ปั๊มปั๊มกันไง ท้องเหรอ
เธอท้องสามเดือนแล้วนี่ เด็กในท้องแข็งแรงดี
แต่เราเพิ่งนอนด้วยกันเมื่อไม่กี่วันเองนะ มันใช่เหรอ
ภาพยนตร์สุดหลอนที่สร้างจากเรื่องจริง ความสยองของเรื่องเล่าจากอินโดนีเซีย ปีศาจยินมันชอบเข้าครอบงำผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว กระซิบด้วยคำหวานและรบเร้าให้พวกเธอรู้สึกหวั่นไหว เป้าหมายของมันคือ
หมอไม่เชื่อฉัน ตอนนี้ครูก็ยังไม่เชื่ออีกคน
พันธนาการจากนรกจะตามกลืนกิน
แต่ฉันยังรู้สึกว่าในท้องฉันมีเด็กอยู่ และโตขึ้นเรื่อยๆ
ชู้จากนรก PengantinSetan สิบเจ็ด เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์